พอเรามีลูกอะค่ะ แล้วหน้าท้องมันใหญ่ มันย้วย ออกกำลังกายมันก็ไม่ยุบอะค่ะ ค่ะ ชื่อเบิร์ดนะคะ อายุ 42 วันนี้มาตรวจตัดหนังหน้าท้องครบ 2 เดือนกับคุณหมอทวีชัยค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าแบบมั่นใจมากขึ้น คนรอบข้างก็ทักว่าหุ่นดีขึ้น คือตอนยังไม่ตัดนี่มันแบบใหญ่มาก แล้วก็ย้วยใส่เสื้อผ้าอะไรก็แบบไม่สวยอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำ รู้สึกว่าหนังหน้าท้องมันกระชับ แล้วพอกินอะไรแล้วมันไม่ค่อยป่องออกเหมือนเดิม คือมันดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะ คุณหมอบริการแบบดี เอาใจใส่ดูแลคนไข้ คือแบบดีค่ะ เป็นกันเอง ก็คือเราสามารถปรึกษาคุณหมอได้ทุกเรื่อง ประทับใจคุณหมอค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ